แท้จริงหรือท่านโยน้ำอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้สึกร้อนเลยสักนิดแต่กลิ่นนี่ ไม่ไหวเลย
เอานะ ก็ เขาบอกว่าของแท้นี่
พาฉันไปที่วัดแล้วขอให้ท่านพาพรมน้ำมนต์ให้เลยยังดีกว่า
อย่าบ่นนะ
โอ้ยเข้าปากฉัน ท่านขำอะไรท่านโย
เปล่า
ขอบใจท่าน ที่อาบน้ำให้ฉัน ฉันชอบ สะอาด และมีความสุขดี ท่านโยถูหลังให้ฉันที แรงๆหน่อยสิท่านโย ฉันยังไม่รู้สึกเลยสักนิด
พอหรือยังอะพัน
เพราะว่า
แรงๆหน่อยสิท่านโย
ปิดหูดีกว่า
ฉันยังไม่รู้สึกเลย
นะไปลูกไป
เร็วๆสิ ผมไม่ไหวแล้วนะ
อีกนิดนะท่านโย ฉันกำลังสบายอารมณ์เลย
อืม
เราสอง ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะนะท่าน เมื่อใดจะได้ครองรักกันเสียที
เดี๋ยวนะ เยอะอะไร เพิ่งรู้จักกันเนี่ยนะ
เยอะสิท่าน ท่านนั่นแหละจะไปรู้อะไร ถึงว่าแค่นี้ไม่เยอะ
นี่ไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะต้องมานั่งทำอะไรให้ใครแบบเนี้ย
อยากให้ท่านทำแบบนี้ให้ตลอดไปจัง ฉันจะตัวเปียกทุกวันเลย
จ้า แห้งแล้วมั้งเนี่ย
อาบน้ำด้วยกันก็ทำมาละ คืนนี้ นอนด้วยกันที่นี่ ได้ไหมนะท่านโย
<laughs>
เราสองก็เคยกันมาแล้ว เปลี่ยนสถานที่บ้างตื่นเต้นดี
พอพี่โอเขาทำเกินไปแล้ว
นะท่านโย ฉันอยากนอนดมกลิ่นท่าน ถือว่าแลกกับที่ท่านทำฉันวันนี้
เฮ้อไม่คุ้มเลยแถมไม่ได้อะไรเลยวันเนี้ย
จกพุงฉัน จกพุงฉันแบบท่านตุเย่ที เออ ฉันลืมท่านตุเย่เลย ท่านโยติดต่อทางโทรศัพท์หาท่านแก้มใสฉันที